ดูหลักการทำงานเขาต่อไป การทำงาน ของอุปกรณ์ของเฮิร์ตซ์ เมื่อสวิตช์แบบสั่นมีการปิดเปิดวงจรนั้น ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวด ปฐมภูมิเปลี่ยนแปลงเป็นจังหวะไปด้วย ก็จะเกิดเหนี่ยวนำมีสนามแม่เหล็กที่ แกน เหล็กวงแหวน ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ก็สนามแม่เหล็กนั้นเปลี่ยนแปลง ก็จะไปเหนี่ยวนำ มันก็ผ่าน สนามแม่เหล็ก ที่ผ่านขดทุติยภูมิก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนักเรียนก็ทราบว่าถ้าสนามแม่เหล็กผ่านขดลวดเกิดการเปลี่ยนแปลงก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า ที่ขดลวด ส่วนสนามแม่เหล็ก ที่เปลี่ยนแปลงก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า ที่ขด ปฐมภูมิ ทุติยภูมิขดที่2ขด B นะครับมีค่าสูง และปลายทั้งสองของขดทุติยภูมิมีความต่างศักย์สูงด้วย เมื่อมีแรงเคลื่อนสูง ก็จะเกิดปลายทั้งสองก็จะเกิดความต่างศักย์สูง ซึ่งปลายทั้งสองตรง G นะครับไม่ได้สัมผัสกันนะ จึงเกิดสนามไฟฟ้า ที่ช่องแคบ G มีค่ามากเลย เมื่อมีความต่างศักย์ระหว่างปลายทั้งสอง มันก็จะเกิดสนามไฟฟ้าระหว่างปลายทั้งสองนะ นักเรียนคงจำได้ ถ้าแผ่นโลหะ ห่างกันเป็น D เกิดความต่างศักย์กันเป็น V จะเกิดสนามไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่ E เท่ากับ V ส่วน D ใช่ไหม E คือสนามความเข้มของสนามไฟฟ้า กับความต่างศักย์ มีความสัมพันธ์กัน เมื่อเกิดสนามไฟฟ้าระหว่างช่องแคบ G หรือปลายทั้งสองนะมีค่ามากนะ ก็จะมีผลออกมาอย่างหนึ่งจะเกิดประกายไฟ ที่เราเรียกว่ามัน spark นี่ก็เกิดว่าอากาศระหว่างช่องแคบ ที่ปลายทั้งสองนั่นนะ จะแตกตัวเป็นอิออน อากาศบริเวณนั้นที่แตกตัวเป็นอิออนแล้ว ก็จะกลายเป็นตัวนำ อากาศที่เป็นอิออนก็เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้า ระหว่างช่องแคบนี้ ก็จะทำให้เกิดประกายไฟขึ้นในขณะที่กระแสฟ้ากระโดดกลับไปกลับมา ระหว่างปลายทั้งสอง ให้ประกายไฟนั้นมันเกิดจากการวิ่งของ ประจุไฟฟ้านี่ เกิดการแตกตัว เนื่องจากเขามีความต่างศักย์ระหว่างปลายทั้งสองนั้นมาก ระหว่างช่องแคบนั้นมาก แล้วช่วงเวลาสั้นๆ เนื่องจากมีสนามไฟฟ้า ภายในช่องแคบ แล้วก็มีค่ามากทำให้อากาศระหว่างช่องแคบแตกตัว เป็นตัวนำ ให้กระแสไฟฟ้าผ่านช่องแคบได้ จึงทำให้เกิดประกายไฟ เคลื่อนที่ ผ่านช่องแคบนั้นนะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นเครื่องส่ง คราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งเฮิร์ตซ์ ได้ใช้แผ่นโลหะบางๆต่อที่ปลายทั้งสองของขดทุติยภูมิ เพื่ออะไรครับ แผ่นโลหะทั้งสองนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกับ เป็นตัวสร้าง ความต่างศักย์เป็นตัวเก็บประจุสร้างความต่างศักย์ให้ ระหว่างแผ่นระหว่างปลายทั้งสองมันมาก และทำให้เกิดการ วิ่งกลับไปกลับมาด้วยความถี่สูง เพราะว่าสามารถคือถ้าแผ่นใหญ่ความถี่หรือความต่างศักย์มันก็จะมาก สามารถทำให้เกิดความถี่ที่สูง สูงถึง10 ยกกำลัง 8 เฮิรตซ์ นักเรียนเราเขียนเพิ่มเติมสักนิด ต่อไปทั้งสองของทุติยภูมิเพื่อ สร้างความต่างศักย์ให้มันสูงให้มีค่ามาก นะให้มีค่ามาก และคราวนี้เขาก็ใช้ เส้นลวดตัวนำ งอเป็นวงกลม โดยที่ มีช่องแคบระหว่างปลายของเส้นลวดนั่นนะเป็นดี นำไปวางไว้ห่างช่องแคบ G ไม่ได้สัมผัสกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูรูปประกอบ ของขดทุติยภูมิ ปรากฏว่าเขาเห็นประกายไฟเกิดขึ้นที่ช่องแคบดีดังรูปนี้ครับ อันนี้ก็คือที่ ตอนแรกเครื่องมือ ที่ส่งที่เกิดประกายไฟที่ช่องแคบ G เนี่ยนะ ช่องแคบ G แล้วเขาเอานำ ลวดตัวนำวงกลมแล้วมีปลายช่องแคบเป็น D เนี่ยเอามาไว้ใกล้ๆปรากฏว่า เกิดประกายไฟในช่องแคบ D นี้ได้ มันเป็นอะไรล่ะครับ และประกายไฟมันมาจากไหนทั้งๆไอ้ลวด วงกลมนี้ไม่ได้มีสัมผัสกับ อะไรเลย จากแหล่งกำเนิดอะไรเลย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มีประกายไฟเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นที่อัศจรรย์ใจนัก ตรงนี้แหละครับ เมื่อเกิดประกายไฟที่ช่องดี เฮิร์ตอธิบายได้ยังไงล่ะ บอกได้ว่ายังไงมันคืออะไรมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วไอ้ประกายไฟมันมาจากไหน ทั้งๆที่ว่ามันไม่ไปต่อกับแหล่งกำเนิดอะไรเลย ไม่มีการเหนี่ยวนำอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่เอามาไว้ใกล้ๆกับไอ้ช่องแคบ G ที่มันเกิดประกายไฟ แต่ถ้าเราปิดช่องแคบ G ไม่ให้มีประกายไฟไอ้ตัว D เนี่ยในวงกลมเนี่ยนะลวดตัวนำวงกลมนี่ก็ไม่เกิด แต่นั่นเกิด spark ขึ้นมา ปั๊บมันก็เกิดไปด้วย มันคืออะไร และเกิดขึ้นมาได้ยังไง ตรงนี้แหละครับ เฮิร์ตก็อธิบาย ปรากฏการณ์ในการทดลองของเฮิร์ตนี่แหละ เขาบอกว่า ไอการที่ กระแสไฟฟ้ากระโดดข้ามช่องแคบ G กลับไปกลับมานะ ทำให้สนามระหว่าง G นั้นเปลี่ยนแปลง และเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงด้วย นะสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงซึ่งจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้า สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่านั่นแหละมันทำให้เกิดคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้ามันเปลี่ยนแปลงระหว่างทั้งสองระหว่าง สนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็ก เป็นไปตามทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์ โดยความถี่นั้น ไอ้ตัวแรกเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นแหละไอ้ตรง G เป็นแหล่งกำเนิด แล้วก็แผ่ออกมา ด้วยความถี่ ของคลื่นที่มีค่าเท่ากับความถี่ของกระแสไฟฟ้าที่กระโดดกลับไปกลับมา ทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กผ่านไป แผ่ไปถึง ตัวนำวงกลม ซึ่งมีรัศมีและขนาดช่องแคบ เป็นดีที่เหมาะสม จับให้เหมาะสมกัน ก็จะทำให้เกิดความต่างศักย์เปลี่ยนแปลงที่ ตัวนำวงกลม